เป็นโปรเจกต์ ขบขันค่ะฝั่ง comedy ซึ่งจริงๆก็คือ เรื่องน่าเล่นกี่เรื่องแล้วนะ
สอง
สอง กอมาแบบกับแจ็คนี่เรื่องที่แล้วมาเป็นเรื่องแรก
ของ Free Fire ไหมสามเรื่อง
สามเรื่องค่ะก็ ตลกตั้งแต่ต้นจนจบค่ะทั้งตัว finishing product แล้วก็ทั้งตอนถ่ายสนุกมาก
ใช่
ค่ะ
ชุดของเรานี่ไม่มีเหตุผลสนุกอย่างเดียวฮาอย่างเดียว
เรื่องย่อๆไหมครับเรื่องย่อ
ฮะเอาอีกแล้วเหรอ
ย่อในหนังสั้นเป็นยังไง
เอาชื่อเรื่องให้เขาอีกที
ไม่เอาไม่เอาแล้วไอ้บ้า
เราย่อๆค่ะก็
ไม่ไอ้นี่มันย่อเล่า ย่อแล้วล่อเป็นยังไง
ย่อแล้วเล่า
เราย่อๆเราย่อๆก็เป็นเรื่องของสายลับที่ ต้องไปปกป้องโลกอะฮะถ้าแบบปกป้องโลกจริง
แม่ก็ไม่เคยถ่ายรูปไง
วีน จริงๆก็เป็นยาย่า
อ๋อ
อ่ะมีหนึ่งคนที่โดดเด่นขึ้นมาในทีมนี้
นี่ครับ
ยังไงคะ
โอ้ คือว่ามันสมบูรณ์ไง มีอย่างนี้มีอย่างนี้แล้วก็มีอย่างนี้มีอย่างนี้เข้ามาดูดีหมดเลย ดูดีไปเลยการแต่งเนื้อแต่งตัวธรรมดาไม่ได้ใส่สูทแต่เข้ามาใส่สูทหมดดูดีหมดทั้งกลุ่มเลย
น้องกัฟหล่อทุกฉากเอางี้
ใช่ครับผมไอ้พวกเราเนี่ยสกปรกทุกฉาก
เป็นห่วงไหมคะการเล่นตลกของเขา
ไม่น่าเป็นห่วงครับเป็นห่วงแฟนคลับเรากินกันไม่ไหวเลยจะไปถ่ายไหนตามมาแน่นหมด ครับผม
คือคนทักมาตลอด
ใช่ครับผม
แล้วเขาแอบสอนเขาไหมเรื่องจังหวะการเล่นมุกอะไรเพราะตลกมันต้องมีจังหวะของมัน
เขามีจังหวะเขาเองเพราะเขาไม่ได้พูดอะไรเลย
แต่หน้าหล่อๆมา
นี่คือจังหวะเขาเหรอ
จังหวะเขาดีมากเขาไม่ได้พูดเลยออกมาพังงาดอย่างเดียวแล้ว
แค่นั้นเลยกินแล้ว
มี
มองท่อ
มองท่อ
จริงๆนะค่อมสามารถเล่นบทกลับได้ไหมครับ
ได้ครับ
ลองได้ไหมคะลอง
เอาหลอดอ่ะ cover ครับ
นี่นะถ้ามาหล่อเท่ากูนะมันแอคตายเลย
ท่ออยู่ทางนู้นครับ
อ้าวมองท่อในเรื่องเขาจะมอง
แล้วมีพูดไหมมีพูด
ไม่มีครับคำเดียวเลย ทั้งเรื่องหล่ออย่างเดียว แต่ว่าสร้างสีสันให้
แจ็ค
เป็นไงบ้าง
ก็เป็นลูกน้องนะครับเป็นเหมือนแบบว่าของน้าค่อมนะครับจะแบบชอบของในเกม Free Fire ทุกอย่างเลยครับผมก็อยากให้ติดตามกันนะครับเพราะว่ามีทั้งสนุกแล้วก็เท่นะครับผมแล้วก็ความหล่อของน้องกัฟนะครับความตลกด้วยครับผม
อากัฟได้มาร่วมงานกับไอดอลของเรารู้สึกไงบ้าง
ครับก็ดีใจครับผมเพราะว่ามันก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ผมอยากลองทำนั่นก็คือการได้เล่นตลกครับแล้วก็ยิ่งได้เจอน้าค่อมที่แบบเราดูตั้งแต่เด็กๆแล้วด้วยดูหนังของน้าค่อมมาแล้วก็เจอพี่นุ้ยอีกพี่นุ้ยนี่ก็คือสุดยอดอยู่แล้วเจอพี่แจ็คอีกที่แบบเราติดตามมาตั้งแต่แฟนฉันแล้วด้วยก็เจอ มามีพี่ป๋อมแปมอีก ก็คือครบรสเรื่องนี้ครับผมทั้งสนุกความเท่แล้วก็ฉากบู๊อะไรก็มีให้ดูแน่นอนครับ
อย่างเมื่อกี้น้าค่อม cover เป็นเราเรา cover เป็นน้าค่อมได้ไหม
นั่นเอาจะดีเหรอครับ
น้าค่อมสอนสักกิ่งนะ
ประโยคเขาได้อยู่แล้ว
ดูดเสียงทันไหมครับ
ประโยคเขาได้ เขาจะดูดเสียงทันหรือเปล่า
ดูดเสียงทันไหมครับ
ไม่ได้ไม่ได้
สรุปชื่อเรื่องว่าอะไร
ชอบชอบชอบแล้ว
ชอบชื่อเรื่อง
ตาเหลือกเลยครับ
เท่คอมเท่คอมเท่
คอมเท่
รวบตึงฝากแล้วกันค่ะสำหรับโปรเจกต์นี้
พ่อค่ะพ่อ
ขอฝาก Free Fire นี้ด้วยนะครับ ท่านดูเราเยอะ เราก็ได้เล่นกันอีก ขอบคุณมาก นี่ก็เอามาแจกกลับบ้านใช่ไหม
ใช่ให้สัมภาษณ์พ่อให้สัมภาษณ์เฉยๆครับ
นี่หลักการนี่เป็นหลักการ
อ๋อค่ะ ก็ฝาก ตัวซีรีส์ หนังสั้นที่ยังไม่มีชื่ออันนี้ด้วยนะคะเพราะว่าก็ สนุกสนานตั้งแต่ตอนถ่ายแล้วก็เชื่อว่ามันน่าจะถ่ายทอดมาสู่ในภาพยนตร์สั้นก็น่าจะได้หัวเราะกันเอิกอาก็ได้ มีความสุขกัน โดยทั่วหน้าค่ะ
ฝากไปด้วยนะครับ
ครับก็ฝากติดตามหนังสั้นเรื่องนี้ด้วยนะครับ ก็รับรองว่าได้ทั้งเสียงหัวเราะ แล้วก็ได้ดูฉากแอคชั่นมันๆ แน่นอนครับผมฝากด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ Free Fire ครับ ขอบคุณมากครับผม